2 ปีแล้วที่ไม่ได้ใช้ไม้กวาดกวาดบ้านเลย เพราะน้องตัวช่วยของพลอยนะคะ ก็หมดอายุขัยน็อกไปเลยดับสลบไม่มีติดอีกเลย <laughs> นั่นก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเอง แล้ววันนี้พอได้กลับมาใช้ไม้กวาดอีกครั้งคือแบบมันไม่สะอาด แล้วไอตัวดอกหญ้าไม้กวาดมันก็หลุดนะทุกคนดูสิ มันเป็นผงผงผุยๆอย่างเงี้ย แทบจะร้องไห้ ใช้มาประมาณอยู่ 3 วันนะ น้องไม้กวาดก็ไม่ไหวแล้วป๊าป๊าสั่งเถอะ แต่คนที่ใจจะขาดกว่าคือป๊าป๊า ปกติป๊าป๊าจะเป็นคนดูดฝุ่นถูบ้านไง พวกเราดีใจกับป๊าป๊าด้วยนะคะ หลังจากที่รอคอยมานานนะ
ตัวใหม่ก็มา
แค่ 3 วันน่ะป๊าป๊าก็ใจจะขาดแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะคะว่า Airbot รุ่น Hypersonic Pro ตัวนี้นะคะ ว่าอุปกรณ์เขามีอะไรกันบ้าง พลอยบอกราคาก่อนเลยแล้วกันว่าราคาเต็มน่ะเขาอยู่ที่ประมาณ 3,900 หรือประมาณ 4,000 นะคะ 3,999 บาท เกือบ 4,000 น่ะ แต่เรื่องหาของถูกก็ต้องไว้ใจป๊าป๊าได้เลย สั่งจากช็อป Mall นะคะ ได้มาในราคา 2,953 บาท ได้มาช่วงแฟลชเซลล์นะคะ แล้วก็มาส่งภายในประมาณ 2-3 วันก็มาส่งแล้วเนาะ ภายในกล่องอุปกรณ์ที่เขาให้มาอีกทีคือรุ่น Airbot Hypersonic Pro นะ จะเป็นแปรงถูพื้นนะคะ ขนาดจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเก่าที่เราใช้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นแปรงขนนุ่ม 1 อันแบบเป็นด้ามสั้นๆไว้ต่อดูดพวก ฝุ่นตามโต๊ะตามอะไร แล้วก็จะมี หัวดูดรอยแยก อันนี้ใช่ไหม เรียกผิดเรียกถูก แล้วก็มีมอเตอร์นะคะ มอเตอร์อะไร แบต เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ อันนี้แหละค่ะ เป็นแบตเตอรี่ตัวกลมๆนี้ ตัวมอเตอร์คือตัวนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง ค่อนข้างที่จะใหญ่ เนี่ย เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ มอเตอร์พร้อมไอ้นี่เลยนะ เขาเรียกอะไร คือไอ้ตัวเก็บอะ ตัวเก็บกระบอกเก็บ <laughs> ถังเก็บฝุ่น สามารถถอดออกมาล้างได้หมดทุกส่วนเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ฟิลเตอร์กรองนะ แล้วพอก็จะบอกว่าก่อนที่ป๊าป๊าเขาจะสั่งเนี่ย ป๊าป๊าเขาก็หาข้อมูลมาหมดแล้วนะคะ ว่าอะไหล่ทุกส่วนเนี่ยสามารถสั่งแยกได้ มีขาย ก็คือโล่งใจไปหน่อยว่าจะได้ไม่ต้องไปแบบว่าเฮ้ยเผื่อไอ้นู่นพังไอ้นี่พังแล้วไม่มีอะไหล่มาขายนะคะ ก็มีทุกอย่างเลย ตั้งแต่แบบฟิลเตอร์กระบอกแบตหัวแปรงอะไรทุกส่วนมีขายแยกหมด ราคาไม่แพงด้วยนะ มาค่ะ ก็มาดูป๊าป๊าประกอบกันเลยนะคะแนะนำนิดนึงว่าทุกอย่างต้องประกอบให้ลงล็อกนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่หลุดเวลาบางทีแบบแรงผู้หญิงอะเมื่อกี้พลอยก็ลองประกอบแล้วเผื่อแบบบางทีมันหลุดออกมา ถ้ามันไม่ลงล็อก มันจะทำให้ของเสียหายหรือว่าหล่นแตกได้นะคะ เช่นกระบอกมันเป็นพลาสติกใช่ไหม ส่วนแบตเนี่ยเราก็ต้องใส่ให้แน่นเหมือนกันนะคะ นี่เขาก็มีตัวล็อกมีตัวอะไรนะ เพราะถ้าใส่ลงจะดังกึ๊บแล้วมันก็จะแน่น เราก็เทสดูหน่อยแล้วกันว่าเนี่ยอย่างป๊าป๊าเนี่ยเขาก็จะ จับอะไรดู อันนี้นะคะ ก็คือตัวเปิดปุ่มแดงๆเห็นไหม มาค่ะ เดี๋ยวมาต่อท่อลมกัน แต่พออะลองแบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าลองจับดูมันค่อนข้างก็หนักเหมือนกันนะ หนักกว่าตัวเก่า เพราะว่าอาจจะด้วยเพราะว่าหัวแปรงเขาใหญ่ด้วย แล้วก็บอกอะตัวถังเก็บฝุ่นอะมันอยู่ด้านหลังไง มันก็เลยทำให้หนักมันดูเหมือนไม่ค่อย balance แต่ว่าถ้าใช้ไปมันก็จะชิน อันนี้เป็นตัวเก่าที่พังไปนะคะ น้องแบบน็อกไปเลย แต่ว่าจริงๆมันใช้งานได้อยู่แหละ แต่แบตมันเสื่อม ก็อายุการใช้งานไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่เฉลี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะ แล้วพลอยใช้งานหนักมากนะคะ คือป๊าป๊าเนี่ย ถูทั้งข้างดูดทั้งข้างบนข้างล่างบางทีระหว่างวันทำนู่นนี่หกก็เอามาดูดแหละ คือพูดจริงว่าใช้งานทุกวัน แล้วก็เกือบตลอดทั้งวัน เดี๋ยวก็เอามาดูด เดี๋ยวเอามาดูด อะไรเรื่องนี้เรื่องหน่อยก็เอามาดูด เพราะว่าคุ้มมากๆในราคาเนี้ย เฉลี่ยวันหนึ่งจ่ายไม่กี่บาทเอง ได้ใช้ทุกวันแน่นอน แล้วก็ ลืมไม้กวาดไปได้เลย คือ 1 ไม่ฟุ้ง เก็บฝุ่นหมดนะคะ แล้วก็ตามซอกตามอะไรก็สามารถดูดได้ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องแล้วเราไปลองใช้งานจริงๆกัน หลังจากที่ไม่ได้ดูดฝุ่นมา 3 วัน <laughs> หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นแบบสัมผัสก็คือสามารถปรับระดับความแรงได้นะประมาณ 3 ระดับ แล้วก็มีหน้าจอก็คือแสดงแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 49-50% แล้วมาเทียบกันค่ะ ระหว่าง 2 ตัว ตัวเก่ากับตัวใหม่ ดูเหมือนแบบว่าน้องจะเตี้ยกว่าแต่ความสูงเท่ากันนะ นี่นะคะ ท่อสีส้มอ่ะคือตัวใหม่ สีแดงคือตัวเก่า แล้วก็หัวแปรง <laughs> ทุกคนดูหัวแปรงสิ คือใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะคะ ตัวเก่าอ่ะซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะป๊าป๊า 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท นิดๆเหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีไฟ LED นะคะ แสดงให้เราเห็นว่า เวลาในที่มืดอย่างเงี้ย เราไปดูดเนี่ยนะคะ เนี่ยเส้นผมดูทุกคน แค่นี้มันฟึบเข้าไปเลยอ่ะ แล้วนี่ปรับระดับความ แรงแบบต่ำสุดนะคะ แล้วก็ลืมบอกเขาเป็นแบบว่า อัตโนมัติได้ด้วย คือเจอสิ่งกีดขวาง เจอฝุ่นเจออะไรเขาจะปรับความแรงให้นะคะ เราจะปรับด้วยตัวเองก็ได้ หรือจะปรับเป็นโหมดอัตโนมัติก็ได้ และตรงนี้นะคะที่ชอบมากคือนี่คือจุดต่ำสุดของบ้านเราแล้ว นั่นคือใต้ตู้ไม้ตู้โชว์ ความสูงเขาอยู่ประมาณ 6 เซนติเมตร สามารถใส่เข้าไปได้ ชอบตรงนี้แหละ แล้วแปรงเขานุ่มๆนะทุกคน ดีมาก อันนี้มันสะอาดตรงที่ว่ามันเป็นแบบม้วนได้ไง หัวแปรงเป็นลูกกลิ้งแบบม้วนได้ มันก็จะสะอาดกว่า
ก็ปล่อยให้ป๊าป๊าดูดฝุ่นไปในเมื่อใจจะขาดมาหลายวันก็ทำไปเลยจ้า ให้ป๊าป๊าดูดฝุ่นให้ทั่วบ้านไปเลยเนาะ แม่พลอยก็ ไปแล้วจบการรีวิวเท่านี้ไหม <laughs> อ๋อ ยังเดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อแล้วไปดูดในรถให้ดูนะคะ ก็คือสามารถพกพาไปได้ทุกที่เลยนะ พกใส่รถไปได้ ยิ่งแบบบ้านไหนมีเด็กๆอ่ะ คือต้องมีเครื่องดูดฝุ่นเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าคุณเนี่ยเรียนหนังสือหรือวาดรูปเนี่ย เขาก็จะลบยางลบ หรือแบบไส้ดินสอเศษดินสออะไรอย่างเงี้ย สามารถเอามาดูดได้ทันทีเลยนะคะ ชาร์จแบตนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะเต็มนะ ถ้าแบตเหลือแบบน้อยสัก 20% อย่างเงี้ย นะคะ ชาร์จเต็มก็ประมาณ 3 ชั่วโมง ตัวนี้นะคะ และหลังจากที่เราดูดแล้วนะ จะเห็นเป็นแบบฝุ่นตัวเล็กๆมากที่อยู่ในกระบอกเห็นไหมคะ ตัวกองฝุ่นนั่นน่ะ นั่นแหละ นั่นคือฝุ่น แล้วก็เส้นผมนะคะ เส้นผมบังภูเขาไหม ไม่ใช่ เส้นผมแม่พลอยนี่แหละร่วงจัง ร่วงได้ร่วงดี เป็นวงกลมๆแบบนั้นเลยอะทุกคนดูดิ สรุปแล้วถือว่าแรงกว่าตัวเก่าแน่นอนแหละนะคะ ราคาสูงกว่านิดหน่อย ใครจะอยากได้พลอยแนะนำให้รอโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวพลอยแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เข้าไปแล้วก็แอสเซตตะกร้าไว้ได้ เวลาเขามีส่วนลดแต่ละช่วงโปรโมชั่นเนี่ย ใกล้ๆก็ 9 เดือน 9 วันที่ 25 วันที่ 15 เขาจะมีโค้ดลด แล้วก็มี flash sale อยู่ตลอดเวลา พร้อมเมื่อไหร่ค่อยซื้อ นี่นะคะ มาดูดในรถกัน ก็เปลี่ยนหัวดูดในรถนะคะ ไฟโชว์นี่ไฟเต็ม ถ้าไฟเต็มมันจะเป็นสีไหน 89 อ๋อ 89 ปรับแสงไฟก็คือความแรงนั่นแหละ ปรับได้ 3 ระดับ เนี่ยเนี่ยเขาปรับอัตโนมัตินะ สีเขาจะเปลี่ยนไปตามความแรง แรงดูดนะคะ เนี่ยดีมากตามซอกตาม แต่แบบฝากไว้นิดนึงคือหัวแปรงเปลี่ยนอะรู้สึกว่าวัสดุเขาจะบางกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เนาะใครอยากได้ก็ไปตามกันนะ บอกเลยว่าคุณจะลืมไม้กวาดจริงๆอะ หรือใครกำลังจะอยากเปลี่ยนเครื่องอยู่ก็ลองตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกนะจ๊ะ Airbot Hypersonic Pro ค่ะ